ประเทศไทยยืนยันว่าไม่มีแผนเปิดด่านผ่านแดนบริเวณชายแดนไทยกัมพูชาตามคำขอของสมเด็จฮุนเซนประธานวุฒิสภากัมพูชาซึ่งเป็นการแสดงความรับผิดชอบ และความจริงใจในการแก้ไขปัญหาของไทยการปฏิบัติตามคำขอนี้จะทำให้ไทยสูญเสียสิทธิ์ในการยกเลิก MOU สี่สิบสาม ซึ่งเป็นเอกสารสำคัญในการรักษาความสงบสุขในพื้นที่ชายแดนการยกเลิก MOU สี่สิบสาม จะทำให้ปัญหาความขัดแย้งระหว่างสองประเทศเกิดขึ้นอย่างรุนแรงซึ่งไม่ใช่เส้นทางที่ไทยต้องการไปยังการเปิดด่านผ่านแดนเป็นเรื่องที่มีความรุนแรงและเป็นเรื่องที่แต่ละบุคคลมีความเห็นและมุมมองแตกต่างกัน การตัดสินใจในเรื่องนี้ต้องมีการพิจารณาด้วยความระมัดระวังและความเข้าใจที่ชัดเจนการเปิดด่านผ่านแดนอาจส่งผลต่อความสงบสุขและความมั่นคงของประเทศไทย นายนิกรเดชอธิบดีกรมสารนิเทศและโฆษกกระทรวงการต่างประเทศกล่าวว่าไทยยังคงพิจารณาตามแนวทางสี่ข้อเสนอหลักซึ่งเป็นการเรียกร้องให้กัมพูชาถอนอาวุธหนักออกจากพื้นที่ชายแดนและดำเนินการเก็บกู้ทุ่นระเบิดร่วมกันปราบปรามขบวนการอาชญากรรมออนไลน์และดำเนินการจัดการพื้นที่ชายแดนร่วมกันการดำเนินการตามแนวทางนี้จะช่วยให้ไทยและกัมพูชาได้ร่วมมือแก้ไขปัญหาในพื้นที่ชายแดนนอย ห้างสม่ำเสมอและสามารถเดินไปด้วยกันในทางสันติธรรมได้อย่างเต็มที่การประชุม JBC จึงเป็นการพยายามให้มีกลไกทวิภาคีดำเนินอยู่ต่อไปโดยไม่ทำให้ปัญหาความขัดแย้งระหว่างสองประเทศเกิดขึ้นอย่างรุนแรงการประชุมนี้ไม่เกี่ยวข้องกับการที่ไทยจะเสียสิทธิ์ในการยกเลิก MOU สี่สิบสาม แต่เป็นการพยายามให้มีการหารือและพบทางออกในการแก้ไขปัญหาระหว่างสองประเทศการเข้าร่วมประชุม JBC จึงเป็นการที่เหมาะสมและสำคัญต่อความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศ ซึ่งจะช่วยให้ไทยและกัมพูชาได้ร่วมมือแก้ไขปัญหาในพื้นที่ชายแดนอย่างสม่ำเสมอและสามารถเดินไปดด ห้วยกันในทางสันติธรรมได้อย่างเต็มที่การเข้าร่วมประชุม JBC จึงไม่ใช่การที่ไทยจะเสียสิทธิ์ในการยกเลิก MOU สี่สิบสาม แต่เป็นการที่เหมาะสมและสำคัญต่อความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศ ซึ่งจะช่วยให้ไทยและกัมพูชาได้ร่วมมือแก้ไขปัญหาในพื้นที่ชายแดนอย่างสม่ำเสมอ และสามารถเดินไปด้วยกันในทางสันติธรรมได้อย่างเต็มที่การเข้าร่วมประชุม JBC จึงเป็นการที่เหมาะสม และสำคัญต่อความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศ ซึ่งจะช่วยให้ไทยและกัมพูชาได้ร่วมมือแก้ไขปัญหาในพื้นที่ชายแดนอย่างสม่ำเสมอ และสามารถเดินไปด้วยกันในทางสันติธรรมได้อย่างเต็มที่ การเข้าร่วมประชุม JBC จึงไม่ใช่การที่ไทยจะเสียสิทธิ์ในการยกเลิก MOU สี่สิบสาม แต่เป็นการที่เหมาะสม และสำคัญต่อความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศ ซึ่งจะช่วยให้ไทยและกัมพูชาได้ร่วมมือแก้ไขปัญหาในพื้นที่ชายแดนอย่างสม่ำเสมอ และสามารถเดินไปด้วยกันในทางสันติธรรมได้อย่างเต็มที่การเข้าร่วมประชุม JBC จึงเป็นการที่เหมาะสม และสำคัญต่อความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศ ซึ่งจะช่วยให้ไทยและกัมพูชาได้ร่วมมือแก้ไขปัญหาในพื้นที่ชายแดนอย่างสม่ำเสมอ และสามารถเดินไปด้วยกันในทางสันติธรรมได้อย่างเต็มที่